ขนมจีนเต็มถาดพร้อมเสิร์ฟจ้า ได้อยากเข้ามาเด้อเฮ็ดแล้วบางหาน ขนมจีนน้ำยาปลาร้านะคะ อย่าลืมใส่ของโปรดโรยไปค่ะ มีเท่าไรใส่ให้คักๆให้มันจุกๆมันจะได้แซ่บนะคะโอ้ยโรยให้เห็นเลยแต่ในใหญ่ๆมาจ้าทุกคนจ้าแซ่บไปนำกันค่ะบ่พอก็ใส่อีกจ้าของหลาย เออเป็นยังไงเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อมากินขนมจีนนำกันปวดโอ้ยถาดหนึ่งเลยนี่ มาเด้อค่ะมาแซ่บๆนำกันจ้าป้าเถอะกินเบิดป่ะนี่อยากมีหมูกินน้ำเด้มาเด้อจ้าเด้อแซ่บแซ่บลืมคนให้เบิ่งใส่หนักๆบ่แม่นผักหลายบ่แม่นเส้นหลายเด้ผักหลายอืมคนอยู่ได้เบิดมื้อแล้วบ่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะเลยจัดใส่พระถาดหนึ่งโอ้ยแซ่บปานเนาะขอชิมเบิ่งจักคำนะอือหือแซ่บจ้ะอันนี้กินข้าวอืมขนมจีนนำกันจ้ะขาดพริกป่นแกะก่อนจะข้าวใส่พริกป่นกันเด้อใส่ลงไปนี่แหละค่ะสะใจกินหลายปานใดก็ไม่ไปว่าดอกพริกสิซาวพริกซื่อๆกินอยู่ร้านค้าเพิ่นยังว่าใส่ของเพิ่นหลายโพดใส่ไว้อื้อหือสุดแซ่บนี่นะเหลือกับพ่อก้อยเลือดไปจะแซ่บไปจ้ะโอ้ยเต็มพระถาดหมอกอกพอดีพอดีมาจ้ามากินข้าวนำกันจ้าแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อส่งก่อนส่งให้เบิ่งส่งให้เห็นเลยอื้อหือเต็มที่เต็มที่เต็มที่เต็มถาดจ้าคนมาได้ละเอาละค่ะมากินนำกันค่ะแซ่บๆจ้ามาเด้อกินขนมเส้นจ้าแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละ